You are listening to the Three Voices, One Story podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Three Voice One Story Podcast วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่ สิบ แม่ยิงน้ำพริกอีกหนึ่งความเผ็ดของเมืองลำปางหนาเจ้า วันนี้พวกเรามีเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เกิดจากพลังของกลุ่มแม่บ้าน บ้านศรีดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง นั่นก็คือแม่ยิงน้ำพริก มาดูความเป็นมาของกลุ่มแม่ยิงน้ำพริกกันนะคะ แม่ยิงน้ำพริกเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองห้าหกสี่ โดยเกิดจากการรวมกันของกลุ่มแม่บ้านบ้านศรีดอนชัย ตำบลต้งธงชัย จังหวัดลำปาง ที่สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว โดยนำสมุนไพรและวัตถุดิบท้องถิ่นที่เขาปลูกเองเนี่ย เช่น พริก ข่า ตะไคร้ ดีปลี มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกพื้นเมือง โดยได้รับการสนับสนุนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก ตุลาคม ปี สองห้าหกสาม มีการอนุมัติให้สำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือตัวย่อ อว ร่วมกับสถาบันการอุดมศึกษา ดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ก็คือมีการจัดทำโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือตัวย่อก็คือ ยู ทู ที โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ให้เกิดการจ้างงาน ประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่ นักศึกษาให้มีงานทำ อีกทั้งยังทำให้มีการร่วมพัฒนาพื้นที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ตามความต้องการของชุมชน โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ก็รับผิดชอบในพื้นที่ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปางค่ะ
ต่อมามาดูกันที่วัตถุดิบที่ใช้ทำน้ำพริกนั้น ก็จะมีทั้งสมุนไพรและเครื่องเทศที่มีสรรพคุณมากมายที่หาง่ายในทางภาคเหนือ ได้แก่พริกแห้งกะเหรี่ยง ที่ช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง ข่า มีอิทธิฤทธิ์ต้านโรคบางชนิด ตะไคร้ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและลดการฟกช้ำ ดีปลีช่วยอาการไอ แก้เสมหะ ถัดมาเป็นพริกหนุ่มเขียว ช่วยระบบทางเดินหายใจ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีกระเทียมที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล หอมแดงต้านโมเลกุลอิสระ และเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเรา เกลือบดช่วยรักษาสมดุลให้กับร่างกายของเรา และกะปิ กะปิจะมีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงร่างกายและกระดูกของเรา ทีนี้มาดูกันที่ผลิตภัณฑ์ของแม่ยินน้ำพริกกันบ้าง บอกเลยว่ามีหลากหลายรสชาติ ตอบโจทย์คนชอบความเผ็ด ชอบความหอม และคนที่อยากลองรสชาติท้องถิ่นแท้ๆ เริ่มจากน้ำพริกลาบ น้ำพริกนี้มีความเผ็ดจัด ใช้เป็นเครื่องยำลาบและยำต่างๆ เช่น ยำจิ้นไก่ ยำกบ หรือยำเห็ดฟาง ได้อร่อยลงตัวกันเลย สอง น้ำพริกข่า น้ำพริกนี้มีความเผ็ดร้อ อนๆ เป็นน้ำพริกที่มีลักษณะค่อนข้างแห้ง มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว กินคู่กับเนื้อย่างคือเข้ากันสุดๆ สาม น้ำพริกหนุ่ม ซึ่งเป็นไฮไลท์ของแม่ญิงน้ำพริกของเรานั่นเอง น้ำพริกนี้มีกลิ่นหอมของพริกหนุ่ม รสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดเกินไป กินคู่กับแคบหมูหรือข้าวเหนียว บอกได้คำเดียวว่า ฟิน นี่นะครับคือเสน่ห์ของน้ำพริกแม่ญิงไม่ใช่แค่อาหารธรรมดา แต่ยังเป็นตัวแทนของภูมิปัญญาท้องถิ่น และความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนอีกด้วยครับ
What you will hear next is the next topic.
จากที่ได้ไปฟังความเป็นมาของน้ำพริกแม่ญิง วัตถุดิบน้ำพริกแบบต่าง ต่อไปเราก็จะพูดถึงสิ่งที่ทำให้แบรนด์น้ำพริกแม่ญิง ประสบความสำเร็จกันนะคะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของกลุ่มผลิตภัณฑ์คือ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดความสำเร็จ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของการวางการทำงาน ที่มีความสำคัญมากสำหรับการสร้างความสำเร็จให้กับกลุ่ม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่ง สมาชิกกลุ่มให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม และการผลิตสินค้า และต่อยอดองค์ความรู้ในการทำน้ำพริกจากคนในชุมชน เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง มีการคัดเลือกวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตที่มีอยู่ในชุมชน ซึ่งมีการปลูกแบบปลอดสารเคมี ใช้ปุ๋ยคอก มูลวัว มูลควาย มูลไก่ และมูลหมู สาม โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย เป็นตัวกลางทำให้เกิดการจัดกลุ่ม พัฒนาผลิตด้านการตลาด สี่ โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย สนับสนุนและจัดทำนามบัตร ฉลากสินค้า และบรรจุภัณฑ์ให้แก่กลุ่มทางน้ำพริกแม่ญิงค่ะ และข้อต่อไปเราก็จะมาพูดถึงอุปสรรคของกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะ อุปสรรคของกลุ่มผลิตภัณฑ์แม่ญิงน้ำพริกคือ ข้อเสียเปรียบหรือผลเสียจากปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มผลิตภัณฑ์ อาจจะนำมาซึ่งปัญหาความล้มเหลวของกลุ่มผลิตภัณฑ์ได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนและเงินสนับสนุน สอง ช่องทางการตลาดยังไม่เข้มแข็งและหลากหลาย
What you will hear next is the final topic.
ต่อไปเรามาดูโครงสร้างการทำงานของกลุ่มแม่ยิงน้ำพริกกันนะคะ วิธีการทำงานของกลุ่มแม่ยิงน้ำพริกที่นำไปสู่เส้นชัย ส่วนของกลุ่มสตรีแม่ยิงน้ำพริกหมู่ห้าซึ่งถือเป็นสตรีที่มากฝีมือ อย่างที่ได้ฟังกันไปในตอนต้นนะคะ ว่ามีการแปรรูปพืชผักสมุนไพรมากมาย ภายใต้แบรนด์ของแม่ยิงน้ำพริก จากที่เราได้ศึกษาไปยังกลุ่มผู้ผลิต เราก็พบว่าประธานของกลุ่มผู้ผลิตก็คือ คุณจันหอมขัดสมการ ซึ่งโครงสร้างการทำงานก็ค่อนข้างครบเลยล่ะค่ะ มีทั้งประธาน รองประธาน เหรัญญิก กรรมการ แล้วก็ฝ่ายในส่วนของการตลาด ทีนี้ในการทำงานของเขาก็จะมีขั้นตอนที่ชัดเจนเลยล่ะค่ะ หนึ่ง เริ่มจากการประชุมวางแผน สอง จะมีรายงานผลและรับออเดอร์ สาม จะมีการผลิตสินค้า โดยกลุ่มแม่ยิงน้ำพริกจะผลิตสินค้าแค่เดือนละ สอง ครั้งเท่านั้นนะ สี่ เมื่อผลิตสินค้าเสร็จเขาก็จะส่งผ่านบริการขนส่งแฟลชเคอรี่อะไรพวกนี้นะคะ ห้า มีการติดตามผลและประเมินผล หก สุดท้ายก็คือรับ feedback กลับมาเพื่อมาปรับปรุงสินค้าของตัวเอง สำหรับข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย หนึ่ง จะมีการผลักดันให้มีการจัดพื้นที่จัดการแสดง พื้นที่ขายหรือสินค้าภายในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชน สอง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนควรนำหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านเข้ามาบูรณาการหรือให้ความร่วมมือนำเอาองค์ความรู้ที่พัฒนานำเอาข้อมูลมาให้คนในชุมชนตามนโยบายสาธารณะ สาม ภาครัฐและภาคเอกชนควรเพิ่มหน่วยงานเข้ามาให้การสนับสนุนทั้งการโฆษณาผลิตภัณฑ์เพื่อให้คนเข้ามาสนใจมากขึ้น สี่ เป็นการศึกษาการตลาดและการพัฒนาแบรนด์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันยุคทันสมัยในปัจจุบันนั่นเอง บทสรุปของกลุ่มแม่ยิงน้ำพริก กลุ่มผู้คนมากฝีมือ แม่ยิงน้ำพริกเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของบ้านศรีดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยใช้สมุนไพรพื้นบ้านเช่นพริก มะแข่น ดีปรี กระเทียม และอื่นๆ โดยจุดประสงค์ของเขาก็อยากนำภูมิปัญญาท้องถิ่นไปต่อยอดเป็นน้ำพริกขาย แต่ก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ เช่น การขาดเงินทุน ช่องทางการตลาดยังน้อย ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ด้านการตลาดมากพอ เพราะว่าถือเป็นแบรนด์ใหม่ด้วย พูดง่ายๆเลยก็คือนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการรวมพลังของคนในชุมชน การนำเอาภูมิปัญญามาสร้างอาชีพ แต่ก็ยังต้องการแรงสนับสนุนเพิ่มเติมโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทุน การตลาดถึงจะเติบโตไปได้มากกว่านี้ค่ะ สุดท้ายสุดท้ายก่อนจากจากกันไปก็ขออนุญาตขายของนิดนึง หากใครต้องการลิ้มลองความเผ็ดภายใต้แบรนด์แม่ยิงน้ำพริกสไตล์พื้นบ้านทางภาคเหนือ สามารถติดต่อได้ที่คุณจันหอมขัดสมการ หรือได้ที่ Facebook แม่ยิงน้ำพริก ไลน์ แม่ยิงน้ำพริก ภาษาอังกฤษ Instagram at แม่ยิง underscore น้ำพริก หรือที่เบอร์ติดต่อที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แป ด ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า โดยสถานที่ผลิตนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหก หมู่ ห้า บ้านศรีดอนชัย ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งจะมีทางน้ำพริกลาบ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกขาให้เลือกลิ้มรส และเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับความรู้ในวันนี้ มีความรู้มากมายเลยล่ะค่ะ และใน อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ใด ผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านไหน ชุมชนใด ก็โปรดติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ Three Voice One Story Podcast ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
One Story Podcast.